นะครับ มีหน้าที่ อย่างใดก็ ใส่เข้าไปให้สุดๆนะครับ โอ้ยตรงนี้ ขออยู่ตรงนี้นานๆ ต้น เอ่อ เอ่อเขาเรียกอะไร ต้น แม่ จำชื่อไม่ได้ ลีลาวดีนะครับสี สีชมพูนะครับ เป็นร่มอย่างดีนะครับ มีหน้าที่ก็ลุยกันต่อครับ สร้างกำลังใจให้กับตัวเองกันต่อไป ขอบคุณสิ่งดีๆในชีวิตของเรานะครับ เรื่องที่มัน ไม่สบอารมณ์ก็ทิ้งๆมันไปนะครับ ทำยากแต่ต้องทำนะครับเพื่อตัวเราเองนะครับเพื่อตัวเราเอง นะครับเพื่อนๆครับ ร่วมบุญสร้างโบสถ์วัดเขาพระทอง ขอเชิญที่ ธนาคารกรุงไทยหมายเลขบัญชี แปด สอง สอง ศูนย์ หก ศูนย์ หก เจ็ด สาม แปด ชื่อบัญชี วัดเขาพระทองนะครับ เพื่อนๆครับขอบคุณสำหรับกำลังใจ พี่ลูกเป็ด ยังคงทำหน้าที่ อย่างทุ่มเทนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับผม
รับมันให้ได้ แล้วผ่านมันไป ไม่ต้องแคร์รับมัน ให้ได้ จงอย่าให้ใคร เห็นความอ่อนแอ เจ็บครั้งนี้เธอต้องไม่แพ้ แค่วันนี้ไม่ใช่วันของเธอ